สวัสดีค่ะทุกคนนี่ต้อนรับสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะอยู่ในเกม Mini World Block Art ค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะ พี่มาอยู่ใน map เป็น เขาเรียกอะไรนะทุกคนRestaurant Simulator นะคะ ก็เขาเป็นคนสร้าง map ที่สร้างขึ้นมาเพื่อแบบนี้โดยเฉพาะนะคะ แบบนี้น้องก็มีอาหารหลากหลายแบบมี ซุปมีกาแฟลาเต้ มีพิซซ่า มีแซนด์วิชแล้วก็มีแบบ breakfast นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นวัตถุดิบในการทำ มีเขียง2อัน มีพิซซ่าที่ยังไม่ได้อบ มีขนมปัง ผักกะหล่ำ มะเขือเทศ ไข่ ไส้กรอกนะคะ แล้วก็แก้วกาแฟ แล้วก็กาแฟนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ ก็มีชามซุปและจานนะคะ ตัวนี้ปลาน่ารักด้วย ตรงนี้มีเตาแก๊สและเตาอบนะคะ เครื่องคิดเงินเนาะ และมาดูลูกค้าได้ดีกว่าค่ะ ลูกค้าต้องการอะไร ตึ๊ก ต้องการแซนด์วิช พิซซ่า ซุป ปะ แซนด์วิช พิซซ่า แล้วก็ซุปนะทุกคน แซนด์วิชเนี่ยเดี๋ยวพี่จะเอาไปวางขนมปังไปวางไว้ก่อนอันนึง จากนั้นก็หั่นผักหั่นผัก ใส่ผักใส่ผัก เอ๊ะ ลืมแล้วอ่ะ จะเป็นแซนด์วิช อ๋อ ต้องใส่ไข่ก่อนผัก ทอดไข่ต่อไข่ปึ๊ก ทอดทอดทอดรอไข่สุกนะคะ ซุปก็หยิบถ้วยซุปมาแล้วก็ตักซุป จากนั้นก็วางซุปได้ไหม หรือต้องเอาไปอบก่อน ต้องทำไง ไม่เคย นี่ไงได้แล้ว อันนี้ก็ได้ไข่มาแล้วนะคะ ก็เอาไข่ไปวาง ตึ๊ก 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 ได้แซนด์วิช ต่อไปพิซซ่านะทุกคนก็เอาไปอบใส่เตาอบปิ้ง รอมันสุกก็ได้แล้วนะคะ พิซซ่า ก็ง่ายๆเลยนะคะสำหรับการทำอาหารเนาะ สุกไวๆสิฮัลโหล สุกหน่อย สุกหน่อย สุกไวๆ ได้มาแล้วนะ นี่ แซนด์วิช2เหรอคะ อ๋อ ขอโทษค่ะ คนละค่ะ ตอนแรกคิดว่าอันเดียวค่ะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวพี่ทอดไข่ไว้เลยนะคะทุกคนแบบ เป็นการเอาไข่ไปทอดรอเนาะ ระหว่างที่พี่หั่นผักนะคะ จึ๊บ จึ๊บ ไข่จะได้สุกทันเวลา ไข่สุกสักทีสิอุตส่าห์แบบน้ำมันร้อนโอเคได้ไข่มาแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บ ได้แซนด์วิช2เสร็จ quest แล้ว คนต่อไป กาแฟ ซุปแล้วก็ อ๋อ breakfast แบบ breakfast นะทุกคนพอแล้ว กาแฟก่อนนะคะคุณลูกค้า กาแฟเสร็จแล้วค่ะซุป ง่ายมากค่ะซุปก็แค่หยิบชามมาแล้วก็ตักค่ะแล้วก็ breakfast นะคะ breakfast ต้องใช้ตึ๊บตึ๊บแล้วก็ตึ๊บนะคะเอาอันนี้ไป จีก่อนค่ะ หั่นผัก หั่นหยิบจานนะคะ วางจานบนนี้ปึ๊ก ใส่อันนี้ใส่อันนี้ เหลืออันนี้สุกนะคะเดี๋ยวเราอันนี้สุกนะทุกคน สุกช้าได้แล้วค่ะ ปึ๊กเสร็จแล้ว2จานแล้วค่ะเสิร์ฟวันนี้เนาะ เงินขึ้น คุณอยากได้อะไรคะ เอาซุปกับกาแฟนะคะได้ค่ะ ซุปกับกาแฟนะง่ายมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่มาอุดหนุนทางร้าน คนต่อไป แซนด์วิชค่ะ คนต่อไปแซนด์วิชนะ โอเคทอดไข่ไว้เลย2ใบทุกคนเผื่อ ทุกคนตอนนี้ก็ไข่เราก็ได้ทำการสุกเรียบร้อยฟองทำอย่างนี้ก็ใส่ไปเลย ตึ๊กเสร็จแล้ว คนต่อไป แซนด์วิชพิซซ่าแล้วก็ซุปได้ค่ะ แซนด์วิชพิซซ่าแล้วก็ซุป หยิบชามไว้ก่อนเลย พิซซ่าด้วย ซุปตักไว้ก่อน พิซซ่าก็เอาไปอบ ปึ๊ก โยนทิ้งถังขยะ แซนด์วิช2อันใช่ไหมคะคุณลูกค้า งั้นก็รอแป๊บนึงนะคะ เพราะแซนด์วิชเนี่ยต้องทำนานนิดนึง ชื่อ ตะดึง มะเขือเทศหมดอ่ะ หั่นก่อน ชึบ ตะดึงครบแล้วค่ะ ต้องการอะไรคะ กาแฟซุปแล้วก็ breakfast นะคะได้ค่ะ กาแฟซุป breakfast ซุปเรามีแล้ว กาแฟ ทำไปเยอะๆเลยแล้วกัน กาแฟ Breakfast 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 เนื้อ เอาเนื้อมาปิ้งก่อน Breakfast เอาจานมาวางตรงนี้ ปูผักรอ breakfast โอเค เรียบร้อย กาแฟกับซุปได้ค่ะ ซุปมีแล้ว กาแฟมี อ๋อทำเพิ่มเหรอได้เลยค่ะ อยากได้แบบสดๆร้อนๆก็จัดให้ค่ะ ส่วนซุปนะคะ แซนด์วิชได้ค่ะ แซนด์วิชนะคะ ไข่ดาว แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แซนด์วิช ซุป พิซซ่า แล้วก็แซนด์วิช ทุกคนแบบนี้เป็นแบบที่เล่นแบบสนุกนะ พิซซ่า เดี๋ยวเอาไป อบไว้ก่อน คือแบบนี้เป็นแบบที่เล่นชิลๆได้ยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ ID ไว้ใต้ description เนาะไปหาอ่านกันได้นะคะ ไปเอามาแบบเล่นสนุกๆได้นะ ซุป พิซซ่า แซนด์วิช เหลือแซนด์วิชที่ยังไม่ได้ทำ เอาไข่ที่ยังไม่มา ไข่ เอาไข่ตอกปึ๊กปึ๊กทอด แซนด์วิช รอไข่สุกจะได้เอาไข่มาใส่ ไข่สุกเถอะ 1 2 3 4นี่มาสุก โอเค สุกเรียบร้อย ตึก แซนด์วิช2อัน พอดีเลยกับไข่2อัน ตึก ทอดไข่ไว้ก่อนเลยกลัว ทุกคนก็เป็นแบบที่แบบเล่นชิลๆสนุกๆได้นะ สามารถเอาเพื่อนมาแข่งด้วยนะคะ เพราะว่ามันมีอีกห้องนึงเนาะให้แข่งนะคะ ก็เป็นแบบร้านแนวชิลๆเนาะแบบด้านนอกก็มี detail ด้วยนะทุกคนสวยดีนะคะ ก็อันนี้ก็เป็น ID แบบลางๆนะคะ เดี๋ยวพี่ให้ชัดๆไว้ใน description เนาะ งั้นโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนเนาะทุกคน สวัสดีค่ะ bye bye ไปแล้วนะ